สุดยอดวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์โค่นมือหนึ่งของโลก ซิวแชมป์อินเดียโอเพ่นเวิลด์ทัวร์ที่ 2 ในชีวิต กระหึ่มโลก วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์โค่นมือหนึ่งของโลกผงาดแชมป์แบดมินตันอินเดียโอเพ่นเป็นแชมป์เวิลด์ทัวร์รายการที่ 2 ในชีวิต โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม 2566 สำหรับการแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์750 รายการโยเน็กซ์ซันไรท์อินเดียโอเพ่น 2023 ชิงเงินรางวัลรวม 900,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 30 ล้าน6แสนบาท ที่กรุงนิวเดลี ประเทศอินเดีย ในประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือ 8 ของรายการ และมือ 8 ของโลก ที่ลงสนามพบกับวิกเตอร์อาเซนเซนมือ 1 ของโลก จากเดนมาร์ก สถิติระหว่างคู่นี้เคยพบกันมา 6 ครั้ง เป็นวิกเตอร์อาเซนเซนเอาชนะไปได้ทั้งหมด แต่ครั้งนี้วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์แก้เกมมาได้ดี และเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม พลิกล็อกเอาชนะไปได้ 2-1 เกม ด้วยคะแนน 22-20 10-21 และ 21-12 ปลดล็อกเอาชนะอาเซนเซนได้เป็นครั้งแรก พร้อมกับคว้าแชมป์รายการแรกในปีนี้มาครอง ซึ่งเป็นแชมป์ระดับ Super 750 รายการแรก และเป็นแชมป์ระดับเวิลด์ทัวร์รายการที่ 2 ในชีวิตต่อจากเยอรมันโอเพ่น 2022 อีกด้วย